คำอธิษฐานจิต ตั้งผังสำเร็จ ให้สร้างบารมีได้สะดวกสบาย ทุกภพทุกชาติ ของพระเทพญาณมงคล เสริมชัย ชยมงฺคโล วัดหลวงพ่อสดธรรมกายาราม อ้างอิงจาก หนังสือคำอธิษฐานจิตทุกครั้งที่ทำบุญ ของสถาบัน มูลนิธิ พุทธภาวนาวิชชาธรรมกาย อำเภอดำเนินสะดวก จังหวัดราชบุรี คำแนะนำก่อนเริ่มปฏิบัติ ให้สำรวมกาย วาจา ใจ ให้อยู่ในอิริยาบถที่สงบเรียบร้อย โดยให้ปล่อยวางทุกความนึกคิด ทำตัวเสมือนว่า ณ ขณะนี้ มีเพียงเราคนเดียวในโลกใบนี้ แล้วน้อมนำใจมาไว้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ตำแหน่งจะอยู่สูงจากระดับสะดือ ขึ้นมาประมาณสองนิ้วมือ โดยสมมุติว่า มีเส้นด้ายสองเส้น นำมาขึงให้ตึง เส้นแรก ทะลุผ่านสะดือด้านหน้าไปด้านหลัง เส้นที่สอง ทะลุจากสีข้างด้านขวาไปด้านซ้าย ในระดับเดียวกันกับเส้นแรก บริเวณจุดตัดของเส้นด้ายทั้งสองเส้น จะมีขนาดประมาณปลายเข็มเย็บผ้า ตำแหน่งที่สูงขึ้นมาจากจุดตัดนี้สองนิ้วมือ เราจะเรียกว่า ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่งเป็นจุดที่ตั้งของดวงจิตสรรพชีวิตทั้งหลาย เป็นที่เกิด ดับ หลับ ตื่นของมนุษย์ อีกทั้งยังเป็นที่ตั้งของอู่ทะเลบุญ ซึ่งเป็นศูนย์รวมของบุญบารมีทั้งหมด ที่เราได้กระทำมาในทุกภพทุกชาติ ดังนั้น การกำหนดจิตมารวมณตำแหน่งนี้ จึงมีอานุภาพมาก โดยแนะนำให้ท่านกำหนดนิมิต เป็นดวงแก้ว กลม ใส เกลี้ยง สว่าง ไม่มีตำหนิ ไม่มีรอยขีดข่วน หรือรอยขนแมวใดๆ หรือจะเป็นองค์พระที่เราเคารพบูชา หรือเป็นพระเดชพระคุณหลวงปู่ ในอิริยาบถนั่งสมาธิก็ได้ โดยให้หันหน้าทิศเดียวกับเรา อยู่ณตำแหน่งศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด นึกได้แค่ไหน ก็เอาแค่นั้น แต่ต้องไม่เค้นภาพจนรู้สึกตึงหรือเครียด เพราะจะทำให้เหนื่อยล้าได้ง่าย แนะนำให้นึกพอสบายๆ เพื่อเป็นที่ยึดของจิต ไม่ให้ซัดส่ายขณะอธิษฐานจิต ปฏิบัติธรรม หรือแม้กระทั่งใช้ชีวิตประจำวันทั่วไป เมื่อได้ปฏิบัติตามที่กล่าวข้างต้นแล้ว ขั้นตอนต่อไป เราจะเตรียมอธิษฐานจิต โดยกล่าวตามกระผมดังนี้ ขอกุศลผลบุญ ที่ข้าพเจ้า ได้ประกอบบำเพ็ญไว้ด้วยดีแล้ว มีทานกุศล ศีลกุศล ภาวนากุศล และการอุทิศแผ่ส่วนบุญกุศลนั้น แก่สรรพสัตว์โลกทั้งหลาย เป็นต้นนี้ จงมารวมเป็นตบะ เดชะ พลวะปัจจัย ให้ข้าพเจ้าเป็นผู้ปราศจาก กิเลสนิวรณ์ และวิปัสสนูกิเลสทั้งมวล ขอจงเป็นผู้มีปัญญา ได้ดวงตาเห็นธรรม ได้เข้าถึง รู้ เห็น และเป็นธรรมกาย เป็นพระนิพพาน คือ ธรรมกายที่ได้บรรลุ พระนพโลกุตรธรรม พร้อมด้วยวิชชาสาม วิชชาแปด อภิญญาหก จตุปฏิสัมภิทายาน และจรณะสิบห้า ตลอดไป ตราบเท่าเข้าสู่ปรินิพพาน ทั้งพระนิพพานถอดกาย และพระนิพพานเป็นโดยพลัน ในระหว่างที่ข้าพเจ้า ยังต้องท่องเที่ยว อยู่ในวัฏฏะสงสาร เพราะอุปทานในขันธ์ห้า และสัญโยชน์กิเลส เครื่องร้อยลัด ให้ติดอยู่กับโลก ยังไม่หมดสิ้นโดยเด็ดขาด เป็นสมุจเฉทประหาร ขอบุญกุศลนี้ จงเป็นพลวะปัจจัย ให้ข้าพเจ้าได้เกิดในฤกษ์สร้างบารมี ได้อยู่ในถิ่นที่เจริญรุ่งเรือง ในบวรพระพุทธศาสนา ให้มีโอกาสได้ศึกษา และปฏิบัติธรรมเพื่อความพ้นทุกข์ ตามแนวทางพระพุทธศาสนา พญามารทั้งหลายและบริวาร มีกิเลสมาร ขันธมาร มัจจุมาร เทพบุตรมาร และอุปทานในอภิสังขารมาร เป็นต้น จงอย่าได้ช่องเข้าครอบงำ ขัดขวาง การบำเพ็ญบารมีโดยสัมมาทิฏฐิ ของข้าพเจ้าได้ และด้วยบุญกุศลนี้ ขอให้ข้าพเจ้า จงเป็นผู้ปราศจากเหตุวิบัติ บาปศักดิ์สิทธิ์ ภัยพิบัติ ภัยสงคราม ภัยธรรมชาติ โรคาพยาธิทั้งปวง กิเลส อวิชชา ตัณหา อุปทาน เหตุแห่งทุกข์ทั้งหลาย ขอจงเป็นผู้บริสุทธิ์ สมบูรณ์ด้วยทาน ศีลสมาธิ ปัญญาวิมุตติ วิมุตติญาณทัศนะ และสุข สมบูรณ์ด้วยมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ และนิพพานสมบัติ มีมรรคสี่ ผลสี่ และนิพพานหนึ่ง พร้อมด้วยบุญศักดิ์สิทธิ์ บารมี รัศมี กำลังฤทธิ์ อำนาจ สิทธิ สิทธิเฉียบขาดอันบริสุทธิ์ โดยสัมมาทิฏฐิ แต่ส่วนเดียว ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ สำหรับผู้ที่ปรารถนาพุทธภูมิ ก็อาจตั้งจิตอธิษฐาน ตั้งความปรารถนา เป็นอธิษฐานบารมีเอา และควรอธิษฐานเพิ่มเติมว่า ขอกุศลผลบุญนี้ จงเป็นพลวะปัจจัยให้ข้าพเจ้า ได้ถึงพร้อมด้วยญาณอันเป็นเครื่องช่วยในการโปรดสัตว์ ได้แก่ อาสยานุสยญาณ และอินทรียปโรปริยญาณ และขอจงบริสุทธิ์ สมบูรณ์ บริบูรณ์ด้วยทศพลญาณ เป็นต้นด้วย ทานกุศล ซึ่งผู้มีปัญญาได้ประกอบบำเพ็ญด้วยดี พร้อมด้วยความบริสุทธิ์กายวาจาใจ อันเกิดแต่การปฏิบัติธรรม ทั้งก่อน ในขณะ และภายหลังการประกอบทานกุศลเช่นนี้ ย่อมเจริญแก่กล้า ขึ้นเป็นทานบารมี ทานอุปบารมี และทานปรมัตตบารมี เป็นอุปการะแก่บุญบารมีอื่นๆ ให้เจริญขึ้นตาม และแก่กล้าเต็มบริบูรณ์ทั้งสามสิบทัศ เป็นพลวะปัจจัย ให้บรรลุมรรคผลนิพพานได้